สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลุงเอาเมนูยำสุดแซ่บแล้วก็ยำสุดอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ใครที่ชอบกินผักไม่ควรพลาดเมนูยำสูตรนี้เลยค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่ายำโต่งลาวนะคะ หรือว่ายำโต่งหมูลาว เป็นสูตรของยำลาวแท้ๆนะคะ รสชาติก็จะมีความแซ่บเผ็ดแล้วก็ได้ทานผักหลากหลาย และที่สำคัญมีกลิ่นหอมจากกะปิด้วย เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมน้ำเกลือนะคะสำหรับแช่มะเขือเปราะ วิธีหั่นมะเขือเปราะไม่ต้องให้หนาหรือว่าบางไปนะคะ หั่นพอดีพอดี ถ้าหั่นบางไปเนื้อจะนิ่มนะทุกคน ถ้าหั่นหนาไปก็ไม่เข้ากับรสยำแม่ลุงเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบกินผักมากๆ ก็พยายามสรรหาเมนูยำที่ใช้ผักเยอะๆนะคะ ก็ไปได้สูตรยำสูตรนี้มา ลองทำกินดูแล้วนะคะ แซ่บหลาย ก็อยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆลองเอาไปทำกินกันดูค่ะ หลังจากที่หั่นมะเขือเปราะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำถั่วฝักยาวมาหั่น ทุกอย่างใส่ได้ตามชอบเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่เยอะๆได้เลย ต่อไปเป็นมะเขือพวง บางคนก็จะไม่กินมะเขือพวงนะคะ เพราะว่ายิ่งกินสดนี่ บางคนยิ่งกินไม่ได้เลย เพราะว่า มีรสชาติเฝื่อนขื่นขมนะคะทุกคน แต่สำหรับแม่ลุงนี่กินได้สบายเลยค่ะ สูตรลาวแท้ๆจะต้องใส่มะเขือพวงนะ ถ้าไม่ใส่นี่ก็ไม่ใช่ยำโต่งแน่นอนค่ะ พอได้ในส่วนของมะเขือพวงแล้วก็นำใบโหระพามาเด็ด ใช้เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ เอาตามชอบได้เลย พอเราเตรียมในส่วนของผักต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำเนื้อหมูมาหั่น แม่ลุงใช้เป็นส่วนสันนอกนะคะ พยายามหั่นหรือว่าสไลด์ให้บางๆ เวลาเราลวกออกมาแล้วเนี่ย เนื้อหมูจะได้นุ่มไม่เหนียว ถ้าไม่ชอบกินเนื้อหมูให้ใช้เป็นเนื้อนะคะ ต่อไปเอาพริกกับกระเทียมมาตำแม่ลุงใช้เป็นพริกจินดาแดง ความเผ็ดปรับตามชอบ ถ้าใครไม่อยากตำให้นำไปปั่นนะคะ แต่ถ้าเราตำเนี่ยก็จะได้กลิ่นที่หอมกว่า ต้มน้ำให้เดือดนำเนื้อหมูมาลวก เนื้อหมูลวกแค่พอสุกก็พอค่ะ อย่าลวกนานนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยแข็งแล้วก็เหนียว เวลาเอาไปยำก็จะไม่อร่อย เนื้อก็จะไม่นุ่ม ลวกประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ลวกในส่วนของเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาทำในส่วนของน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมแม่ลุงจะเชื่อมแค่พอใส่ยำโต่งนะคะ อยากได้น้ำยำประมาณไหนก็กะน้ำเชื่อมตามนั้น ใส่น้ำตาลลงไปตามชอบค่ะ อยู่ที่ว่าอยากได้หวานมากหวานน้อย น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวทรายแดงได้หมดเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลาย เราก็ได้ในส่วนของน้ำเชื่อมแล้วไปลงมือยำกันเลยค่ะ พอได้น้ำเชื่อมมาแล้วเราก็จะเอากะปิใส่ลงไป แล้วก็คนกะปิกับน้ำเชื่อมให้ละลายเข้ากัน วิธีการปรุงขึ้นอยู่กับรสชาติของกะปิด้วยนะ เพราะว่ากะปิแต่ละยี่ห้อจะมีความเค็มไม่เท่ากัน พอกะปิกับน้ำเชื่อมละลายเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลา มะนาว ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้เยอะๆ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสประมาณไหน ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาว ขาดเค็มก็เติมกะปิแล้วก็น้ำปลาลงไป ถ้าชอบรสนัวหน่อยนะคะ ก็เพิ่มผงชูรส พอปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้ คนพริกกระเทียมให้เข้ากับน้ำยำ โอ้สีสันนี่น่าแซ่บสุดๆ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมจากกะปิมากๆเลยนะคะทุกคน พอคนพริกกระเทียมให้เข้ากับน้ำยำดีแล้วใส่เนื้อหมูที่เราลวกไว้ลงไป ตามด้วยมะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่วฝักยาว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่เป็นใบโหระพาลงไปได้ตามชอบ คนใบโหระพาให้เข้ากับทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับเมนูยำโต่ง น่ากินสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำโต่งสูตรลาว หรือว่ายำโต่งหมูนะคะ รสเผ็ดเปรี้ยวเค็ม แล้วก็มีความกลมกล่อม และที่สำคัญหอมกลิ่นใบโหระพาแล้วก็กลิ่นกะปิ เป็นอีกหนึ่งเมนูยำเพื่อสุขภาพ รับรองกินแล้วไม่อ้วนแน่นอน ถ้าใครอยากอ้วนนะคะ ทานแกล้มกับเบียร์ รับรองเข้ากันสุดๆ ถ้าเพื่อนๆทำตามแล้วอร่อย ก็อย่าลืมเข้ามา confirm แล้วก็ให้เครดิตช่องแม่ลุงบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ